Magnolias Quality Development Corporation นะคะ มอบ Wisdom The Exclusive Condominium 4 ห้อง 4 สไตล์ ให้กับแชมป์นักล่าฝันจากบ้าน True Academy Fantasia ตั้งแต่ซีซั่นที่ 6 ถึง 9 เลยแหละค่ะ ย่านสุขุมวิทรวมมูลค่ากว่า 24 ล้านบาท ซึ่งวันนี้ก็ได้ทำการรับมอบ นั่นก็คือ Zani AF6 นะคะ ปอ AF7 ต้น AF8 แล้วก็ ICE AF9 ถูกตกแต่งอย่างดีตามธาตุแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน ภายใต้แนวคิด Design for Well-being ใส่ใจทุกแนวคิดเพื่อชีวิตที่แตกต่างค่ะ
สวยดีค่ะสวยดีตื่นเต้น
สวยดีครับก็ถือว่าถูกใจเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็แบบคุ้มกับที่เรารอคอยมาก็แบบว่าเออห้องสวยมาก
เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีโอกาสได้มาเลือกห้องอยู่แล้วค่ะ ได้เลือกว่าเราอยากได้สีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะบอกเขาได้เพราะที่นี่เขาตามใจอยู่แล้ว ใช่ค่ะเป็นตามธาตุแต่ที่จริงเราเลือกตามสีเนาะตอนแรกเลือกสีก่อนค่ะ
ใช่ครับ ตามสีที่เราชอบมากกว่า
คืออย่างของตัวสนิทเลือกเป็นแดงดำเพราะว่าชอบ modern ค่ะก็แล้วก็แบบน้องๆก็จะเลือกไปของตัวเองกันอีกทีนึง
ไปดูดวงอะไรอย่างนี้มาแหละแล้วเขาบอกว่าสีเขียวเนี่ยถูกโฉลกกับเรา
เออ
เราก็เลยเลือกสีเขียวแล้วก็ปรากฏว่าเออสีเขียวเนี่ยมันตรงกับธาตุไม้อะไรพวกนี้พอดีมันก็ให้ความร่มรื่นให้ความแบบว่าอบอุ่นอะไรเงี้ยกับห้องอะไรเงี้ยครับ
ของผมก็เป็นธาตุน้ำครับ ก็จะเป็นคนเย็นๆสุขุมนุ่มลึก
ไอออกมาคนสุดท้ายค่ะ ก็ไม่มีโอกาสได้เลือก ไม่ได้เลือก <laughs> ไม่มีโอกาสได้เลือกแต่ว่าพี่เขาก็ดูศึกษาจากบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยของเราค่ะ แล้วก็เขาก็เลือกมาแล้วก็หลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ยก็เอามาให้ดูว่าถูกใจไหมอะไรอย่างเงี้ยก็มีปรับแก้ไขนิดหน่อยแต่ว่าก็ถูกใจมากค่ะ
อย่าสนใจสายตาเก่าๆหยุดใช้ชีวิตตามใครเขา โลกยังมีหนทางให้เรา ลองเลือกเดินตามใจ
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
แต่เธอมีเวลาฟังแค่ไหน เรื่องราวความในใจที่ล้นเอ่อ ว่าเธอ และเธอเท่านั้น ได้ใจของฉัน ตั้งแต่แรกเจอ
Joy, beat it, beat it, beat it. Joy, check it, check it, check it. มีเธอมีฉันมีพวกเรา Don't let me down. Joy, move it, move it, move it. Joy, love it, love it, love it. ใจมันล้อไปกับเพลง Baby, let's go with the flow.
มันสุดถึง